สวัสดีค่ะ ชนิดาภา ภพโชคหิรัญนะคะ ก็ในสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลง สองหนึ่งสี่ อินสิริโชคค่ะ เป็นแปลงที่อยู่ในอำเภอดอกคำใต้ของจังหวัดพะเยาค่ะ แล้วก็แรงบันดาลใจที่มาทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เพราะว่า พ่อกับแม่ทำเกษตรกันอยู่แล้วค่ะ ในอดีตก็คือก็จะมีเคมีมาบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกว่า สุขภาพก็เริ่มจะไม่ค่อยดี อายุเริ่มมากขึ้นก็เลยมาทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ตอนแรกๆก็ปลูกเองค่ะ ปลูกแล้วก็เอามาทานเอง แล้วก็ ต่อต่อต่อมาก็คือปลูกเริ่มเยอะขึ้นก็คือเอาขายจำหน่ายบ้าง แล้วในแปลงนี้ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบแดง แล้วก็มีหอม กระเทียมค่ะ ก็จะมีพวกพืชผักเป็นมันม่วงค่ะ แล้วก็จะมีผักตามฤดูกาลค่ะ